ถึงหน้างานน้องอูนแล้ว โอ้ อุ๊ย ขนลุก ขอบคุณค่ะ ดีใจอะได้นี้ด้วยอะ ใช่ gift bag
นี่ทุกคนข้างใน เดี๋ยวค่อยมารีวิว
ข้างหน้างานมีให้ test สินค้านะ นี่อุ้ย sheet mask อันนั้นคือดีมาก ลองกินมา อลังการมากห้องน้ำ อันนี้คือห้องน้ำนะ ใช่ปะทางเข้าห้องน้ำ อุ๊ย งานคือดีมาก งานคือดีมาก สวยมากทุกคน มิกกี้เมาส์ ตัวนี้คือตัวของพี่เฟิร์สเลย หมายถึงว่าพี่เฟิร์สชอบมาก สติทสติท สวยมากทุกคนเข้ามาแล้ว ทุกคนน่ารักมาก เก็บนึงนะ นี่คือทุกคนที่รักน้องอูนนะคะ เยอะมาก นะ FC
สวัสดีทุกคนนะครับแพ็คนะครับจากบ้านแบรนด์ไทม์ครับ ก็วันนี้ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆเลยนะครับ ที่ได้เจอทุกคนในวันนี้ ปกติแล้วเวลามีเพื่อนๆมาที่บ้านแพ็คนะครับแพ็ค
กาลครั้งหนึ่งจะว่านานก็นาน แต่คิดอีกที ก็เหมือนเพิ่งผ่านไปแป๊บเดียว มีหญิงสาวและชายหนุ่มช่างฝันขยันกินคู่หนึ่ง ที่บังเอิญช่วยกันทำขนม และออกมาอร่อยว้าวซ่าอย่างไม่น่าเชื่อ
เอาละทุกคนพวกเรามีกันกี่คนนะ รายงานตัวหน่อยสิ
สวยมาก
หนึ่งอูน สองแพ็ค สามชนิสรา สี่วุฒิการ
สวยมาก
ห้าน้องอูน หกพี่แพ็ค ว้าว พร้อมหน้าพร้อมตากันที่สุด ข้าวโอ๊ตพร้อมไหมจ๊ะ อ่ะน้ำผึ้งยืนยิ้มอยู่นี่เอง มาจ้าเม็ดมะม่วง ไม่เอา ไม่ทำหน้าง่วงนะ โอ้โห แครนเบอรี่ เม็ดเบ้อเร่อ เราจะมาทำขนมอร่อยๆกันให้ล้นเมืองไปเลย